ของตำรวจกรณีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อะค่ะหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะคะลุงพลเรามีความหวังหรือมั่นใจในส่วนหลักฐานตรงนี้ไหมคะว่าจะสามารถเชื่อมโยงไปหาคนร้ายได้
ฮะ อะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าทางคุณหมอที่ตรวจ เรียกผ่าชันสูตรน้องรอบสองรอบแรกรอบสองเนี่ย มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่ามีเส้นผมเส้นอะไรพวกนั้นซึ่งมันไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้วก็อยากจะรู้ว่า ดีเอ็นเอต่างๆที่ทางคุณหมอ ได้ตรวจสอบแล้วเป็นญาติคนไหน
อืม
เป็นญาติสายเลือดแบบไหนสายเลือดแม่ชมพู่หรือว่าพ่อชมพู่
ตั้ง ค่ะตั้งแต่เกิดเหตุมาหลักฐานต่างๆที่เขาเอาของลุงพลไปตรวจสอบเนี่ยได้คืนมาบ้างหรือยังคะหรือได้ผลไหมคะ
ยังไม่ได้คืนสักชิ้นครับครับยังไม่ได้คืนสักชิ้นครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราคาใจเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ คือหลังจากที่ทางพิสูจน์หลักฐานนะครับที่ได้มาค้นรถบ้านผมวันนั้นคือไม่ได้มีหมายศาลอะไรเลย
อืม
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าซึ่งผมก็ได้ เซ็นอนุญาตเหมือนกับขอความร่วมมือ แต่มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าที่ผมต้อง เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาในบ้านแล้วเข้ามาขอค้นในบ้านแล้วผมก็ไม่ให้เข้าในบ้าน
อืม
จริงๆผมไม่ให้พิสูจน์หลักฐานค้นในรถในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็แนะนำเพื่อที่จะขับรถมาด้านหน้า
ค่ะ
เพราะว่าพอขับรถมาด้านหน้าปุ๊บพิสูจน์หลักฐานก็ขึ้นตรวจค้นรถผมเลยโดยที่ยังไม่ใส่ชุด PE เลยนะครับ
อืม
คือหลังจากที่มีผู้สื่อข่าวมา ท่านถึงได้ลงจากรถแล้วก็มาใส่ชุดป้องกันต่างๆขึ้นไปที่หลัง
คือลุงพลจะมองว่ากระบวนการตรวจสอบเรื่องนี้ทำไม่ค่อยถูกต้องตามกฎระเบียบตั้งแต่แรกเหรอคะ
ถ้าถามผมก็คือผมพูดแต่แรกแล้วว่าการตรวจสอบ อะไรต่างๆเนี่ยคนที่ ตอบได้ดีสุดคือคนบ้านกกอก ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่ว่าจะเป็นลุงเองหรือว่าญาติๆเองที่มีรถหรือว่าอะไรทุกอย่างก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันหมด
อืม
ครับ
ณเวลานี้ลุงยังกังวลเรื่องความว่าคำว่าแพะไหมคะ
ก็ไม่ได้กังวลครับไม่ได้กังวลก็ต้องอยู่กับหลักฐานเท่านั้นครับ
คือลุงกลัวแบบเหมือนยัดหลักฐานเนี่ยแหละค่ะถ้าฟังดู
ก็มันเคยมีไหมล่ะครับ
ก็
ครับต้องย้อนถาม
ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ได้พูดคุยกับบ้านน้องชมพู่บ้างหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่ เขาเรียกว่าเก็บเถ้ากระดูกน้องอะนะแล้วเอาอัฐิน้องไปใส่ธาตุแล้วก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไปหาเขา
มีอะไรฝากบอกถึงเขาไหมคะวันนี้ที่ทางบ้านก็ไม่ได้มาฟังตรงนี้
ที่ผ่านมา
ก็อยากจะบอกนะครับว่าให้พ่อแม่ชมพู่สบายใจเพราะว่า ผมเองก็ ยืนยันต่อสู้มาโดยตลอดแล้วก็จะ หาคนที่ทำความผิดให้มารับผิดให้ได้ครับ
ส่วนของลุงพลให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ทนาย มี
นอกจากการรื้อค้นแล้วมีอะไรบ้างคะ การสอบสวนพอจำได้ไหมคะว่าตัวเองเนี่ยให้การสอบสวนไป
ก็ถ้าเป็นการให้ปากคำวันที่ 11 12 13 14 คือเรียงลำดับต่างๆก็คือขึ้นอยู่สำนวนหมดแล้วครับ
ให้ความร่วมมือตลอดใช่ไหมคะ
ก็ยินดีตลอดครับ ไม่ว่าจะการณวันนี้ถ้าอยากให้ผมให้ปากคำเพิ่มผมก็ยินดีครับ
การมาของลุงพลวันนี้หลายคนมองว่าจริงๆลุงพลมาเพื่ออะไร วันนี้ลุงพลสามารถบอกกับประชาชนได้เลยนะคะ
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามข่าวเขาก็อยากรู้ความจริงกันทุกคนนะครับว่าลุงเองเนี่ย ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาแม่เขามาโดยตลอดเนี่ยระยะ 2-3 เดือนหลังเนี่ยหลังจากที่แม่เขาได้เอ่ยปาก ผมก็อยากจะ มาดูว่า ท่านจะแถลงออกในรูปแบบไหนซึ่งจะมีลุงเกี่ยวข้องบ้างไหมถ้าเกิดไม่มีก็อยากให้ท่านพูดผ่านสื่อว่าลุงพล ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแล้วก็เป็นผู้บริสุทธิ์
แต่คุณลุงต้องการคำนี้เลยวันนี้
ก็ต้องการครับเป็นใครก็ต้องการครับไม่มีใครอยากจะให้สังคมตัดสินแล้วไปที่ไหนใครก็มองแบบ ถ้าคนดีด้วยก็โอเคครับแต่สำหรับคนที่เขามองเราในด้านลบเขาก็จะ มีเรื่องแบบนี้อยู่ในใจเขาตลอด
มีทนายมีข้อมูลทางตำรวจอะไรไหมคะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เนี่ยลุงพลรวมถึง
ทนายใช่ไหม
ตำรวจเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับลุงพลลุงพลผมสอบถามหน่อยครับว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยลุงพลมีความกังวลอะไรไหมฮะ
ไม่ได้กังวลครับที่มาวันนี้คือต้องการมาฟังว่าทาง ตำรวจเขาจะสรุปคดียังไงครับ ก็ไม่ได้กังวลครับ
ในส่วนของเราเนี่ยพิสูจน์ข้อเท็จจริงไปหมดแล้วเราสามารถให้ข้อมูลได้ทั้งหมด
ก็
โทรศัพท์มาไลฟ์สด
ครับ
โทรศัพท์
เพราะว่าการที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ไปนำหลักฐานต่างๆที่บ้านแม้แต่เอาทุกอย่างไปเอาทุกอย่างไปแล้วก็ให้ความร่วมมือโดยตลอดครับ
มัน
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่หลายๆคนอาจจะอยากถามว่า38นาทีที่ลุงพลหายไปเนี่ยลุงพลสามารถชี้แจงได้ไหมว่าเสี่ยว38นาทีสุดท้ายแล้วเนี่ยไปที่ไหนกันมา
ชี้แจงได้ครับเพราะว่าตั้งแต่ออกที่สวนยาง เวลา 9:22 น.ที่ป้าแตนดูนาฬิกาข้อมือนะครับแล้วก็กลับมาที่บ้านก็เป็นการให้สำนวนปากคำ ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นเป็นการกะเกณฑ์เวลาให้เป็นตัวเลข
อืม
ซึ่งที่ผมระบุลงไปคือ 9:45 ออกจากบ้านสตาร์ทรถออกจากบ้านไปรับพระไปถึงวัดประมาณ 10 โมงผมก็ลงระบุ 10 โมงท่านก็พิมพ์ 10 โมง นั่นคือเวลาที่เขาต้องการว่าลุงไปทำไมใช้เวลานานจังไปรับพระซึ่งระยะทางมันแค่ไม่ถึง2 กิโล ครับ
พยานหลายๆคนที่ออกมาบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผ่านมากว่า 3-4 เดือนถึงออกมาบอกว่าคนนู้นคนนี้เห็นลุงพลอะไรเงี้ย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ต้องถามดูว่าพยานแวดล้อมที่พูดพูดเรื่องจริงหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเวลาไทม์ไลน์อะค่ะช่วงเวลาที่หายไป38นาทีลุงพลเคลียร์ชัดกับตำรวจแต่ทำไมตำรวจยังบอกว่าไม่ชัดนะคะ
ก็
ก็คงจะมีบางท่านมั้งครับที่พยายามที่จะ สร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาเรา
แสดงเป็นตำรวจเหรอคะ
ไม่ใช่ตำรวจครับไม่ใช่ตำรวจก็อาจจะเป็นชาวบ้านบางคนเขาอาจจะ คือเขาความจำเขาไม่ค่อยดีอ่ะเราก็ไม่อยากจะไปพาดพิงว่าเขาความจำไม่ดีนะครับ
แสดงว่า38นาทีที่บอกว่าตำรวจไม่เข้าใจเนี่ยยังสงสัยเนี่ยไม่ใช่สงสัยในตัวลุงพล
ก็จริงๆแล้วถ้าดูตามเวลาที่ผมมาได้ให้ปากคำไปนะก็มันก็จะมีเวลาช่วง 9:30 น.ที่อยู่บ้านกับป้าแตนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ เคลื่อนรถไปตอนกี่โมงซึ่งวันที่เล่ากับวันเหตุการณ์จริงนะมันคนละเรื่องกัน
อืม
ผมเชื่อว่าตำรวจน่าจะมีความคิดอะไรดีๆมากกว่านั้น
ลุงพลครับชาวโซเชียลเขาเป็นห่วงลุงพลเหลือเกินว่าถ้าเกิดมาแถลงข่าววันนี้เนี่ยจะถูกจับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใครจะจับแล้วเราไม่มีความผิดแล้วท่านจะจับผมเรื่องอะไรครับ
สุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยอยากบอกอะไรกับตำรวจหรือว่าเรามีความกังวลเป็นห่วงอะไรไหม
ก็ เชื่อว่า ใครที่ ต้องการความช่วยเหลืออันดับแรกก็ต้องถึงตำรวจเพราะตำรวจดูแลบ้านเมืองทหารดูแลประเทศชาติครับ
ถามป้าแต๋นบ้างป้าแต๋นครับ วันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากจะมาฟังเองจากปากหรือว่ายังไงฮะ
จ้ะ ก็อยากจะมาฟังว่า สิ่งที่ท่านจะพูดจะอะไรวันนี้คือจะเป็นยังไง คือเราอยากฟังอยากรู้ แล้วก็อยากให้ท่าน ถ้าจะแถลงอะไรเนาะเราอยากหาความกระจ่างกับชีวิตครอบครัวเรา และผู้ต้องสงสัยที่เกิดขึ้นน่ะรายชื่อทุกคนน่ะ ในหมู่บ้าน อยากให้ความกระจ่างกับเขากับเรา คือรวมๆกันหลายๆคนนั่นแหละ อยากให้ท่าน พูด ก่อนที่จะทำอะไรแบบอย่างที่เราเดาเอาไว้นะอันนี้ ก็คือ อยากหาความกระจ่างให้กับทุกคนนั่นแหละ
ที่ผ่านมาป้าแต๋นกับลุงพลมองว่าชีวิตครอบครัวเหมือนถูกตราบาปหรือคำกล่าวหามาตลอดไหมคะ
ก็น่าจะตลอดแล้วเนาะ สำหรับบางคนนะสำหรับบางคนบางกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่เขาให้กำลังใจเราเราก็ อาจจะเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนที่เหลือที่ยังไม่เข้าใจเราเราก็อยากให้เจ้าที่ แจงตรงนี้ด้วย
จนถึงวันนี้144วันได้คุยกับแม่น้องชมพู่หรือยัง
ก็ตั้งแต่วันที่ลุงบอกเนาะตั้งแต่วันที่เอาน้องเข้าค่ายเข้าอะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้เคยคุย
ครับตั้งแต่วันที่เก็บอัฐิครับ ครับไม่ค่อยได้ครับไป
วันนี้เนี่ยตำรวจจะแถลงเนี่ยอยากบอกอะไรแม่ชมพู่ไหม
ก็รอฟังเหมือนกัน น้องคงจะรอฟังที่บ้าน จ้ะแต่ป้าพอดีได้มาเนาะแล้วก็มาฟังที่นี่
ถ้าวิญญาณของน้องชมพู่อยู่ตามมากับลุงกับป้าอยากบอกอะไรกับน้องคะผ่านมา140กว่าวันนะ
ถ้าใช่ไหมถ้าน้องตามมากับป้า ป้าบอกว่าสู้เต็มที่และเพื่อหลานเต็มที่ และ คือ อยากให้หลานได้โดนจิตโดนใจ สำหรับคนที่รู้เห็นอะไร ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ให้เขามากล้า ที่จะมา สู้ทุกอย่างเหมือนที่เราสู้
ผมเห็นหมอปลาบอกว่าตัวของหมอปลาเนี่ย ติดใจในเรื่องของตำรวจไม่มีหมายค้นไปค้นบ้านลุงพลลุงพลเนี่ยยังติดใจส่วนนี้ไหมก่อนหน้านี้มีคุยกับตำรวจไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ดูหลักฐานต่างๆอยู่ครับว่าการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นบ้านเนี่ยโดยที่มีหมายศาลอะไรพวกนี้ มันสามารถที่จะตรวจสอบตำรวจชุดนั้นได้ไหมก็จะดูหลักฐานก่อนครับ
วันนั้นเนี่ยเขามาขอความร่วมมือแล้วเราให้ความร่วมมือไปหรือว่าเขาบังคับเราหรือยังไงฮะ
ก็เอาง่ายๆคือตำรวจที่มาเนี่ยท่านไม่ได้ใส่ชุด ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เข้ามาในบ้านแต่ท่านใส่ชุดครึ่งท่อน ก็เหมือนกับขอความร่วมมือ กับ พิสูจน์หลักฐานกับชุดสืบอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นตำรวจพื้นที่สปต.กกตูมไปขอความร่วมมือนะลุง ช่วยเขาหน่อยอะไรประมาณนี้ ให้ความร่วมมือ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าเป็นใครก็ต้องยินยอมครับเพราะท่านเข้าไปในบ้านผมแล้ว
วันนั้นเราได้เ
เพราะบ้านผมไม่ได้มิดชิดอะไรขนาดนั้น
ซ็นเอกสารอะไรยินยอมให้เขาตรวจค้นไหม
ก็ได้เซ็นครับได้เซ็นครับ
โอเค
อ่ะลุงพล
เซ็นตอนหลังหรือตอนแรกนะคะลุงพลวันนั้น
เซ็นก็คือ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเขาถึงเซ็นนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ลุงพลครับถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตำรวจเขาไม่ให้เราเข้าฟังแถลงข่าวด้วยเราจะว่ายังไงฮะ
ก็ผมก็ยังพูดอยู่เมื่อกี้ว่าท่านมีเหตุอะไรที่จะไม่ให้ผมเข้าไปฟังแถลงการณ์ครับใช่
ลุงพลฮะช่อง9ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับขออนุญาตทุกท่านทนายด้วยนะครับลุงพลครับถ้ามาวันนี้แล้วสุดท้ายตำรวจบอกว่าจะขอจับลุง
ค่ะ